สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์มาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงระบบแล้วก็วิธีการแข่งขันของศึกวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบห้า กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่องเล้าวอลเลย์ของเราเนาะ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงทีมที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันกันหน่อยแล้วกันนะครับ ทั้งหมด สิบแปด ทีมในศึก VNL สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ ดูว่ารายการนี้ปีนี้มีทีมไหนลงสนามทำการแข่งขันบ้างนะครับ รวมไปถึงว่าทีมไหนมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ของการแข่งขันรายการนี้นะครับ วันนี้ผมไปเช็คข้อมูลนะฮะมาจากเขาเรียกว่าเว็บเสี่ยงดวงจากต่างประเทศมาแล้วนะครับว่าเว็บเสี่ยงดวงเนี่ยเขามองว่าทีมไหนมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์แล้วที่มีข่าวว่าทีมไทยของเราเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นเนี่ยจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับผมเดี๋ยวไปไล่เรียงดูทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับปีนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นการแข่งขันที่เขาเรียกว่าเพิ่มทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันมากที่สุดจาก สิบหก ทีมขึ้นมาเป็น สิบแปด ทีมเพิ่มมาสองทีมเนาะแล้วก็แต่ละทีมก็จะได้แข่งขันทั้งหมด สิบสอง เกมนะครับหลังจากจบ สิบสอง เกมเสร็จแล้วเนี่ยทีมอันดับ หนึ่งถึงเจ็ด ไม่รวมเจ้าภาพนะครับซึ่งเจ้าภาพก็คือโปแลนด์นะฮะจะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบ final นะครับที่โปแลนด์จะเป็นเจ้าภาพเป็นสัปดาห์สุดท้ายเลยนะครับก็คือถ้าติดหนึ่งในเจ็ดได้ไปแน่นอนนะครับถ้าสมมติโปแลนด์ติดหนึ่งในเจ็ดทีมอันดับที่แปดก็จะได้ไปด้วยนั่นเองนะส่วนทีมอันดับสุดท้ายทีมอันดับสิบแปดปีนี้ก็จะตกชั้นนะครับไม่มีคอทีมไม่มีเขาเรียกว่าทีมวางเหมือนในปีที่มันผ่านมาแล้วทุกทีมถ้าจบอันดับสิบแปดมีโอกาสตกชั้นกันได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูทีมกันแล้วกันนะครับว่าปีนี้มีทีมไหนเข้าร่วมทำการแข่งขันบ้างนะครับเรียงจากผลงานอันดับเมื่อปีที่แล้วแล้วกันเนาะก็เริ่มต้นกันที่ทีมชาติอิตาลีนะครับอิตาลีเองก็เป็นแชมป์เก่าของการแข่งขันรายการนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าปีที่แล้วอิตาลีเองเป็นปีที่พวกเธอผลงานยอดเยี่ยมอย่างมากนะครับการได้ลอร่า อิโกนูกลับมาลงสนามให้กับทีมเมื่อปีที่แล้วถือว่าเป็นปีที่สุดยอดมากๆนะครับซึ่งตัวเธอเองก็ถือว่าเป็นผู้เล่นดาวตบที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับในตำแหน่งบีหลังก็กลับมาเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีปุ๊บโอ้โหก็กลายเป็นว่าสร้างประวัติศาสตร์นะครับพาอิตาลีคว้าแชมป์ VNL มาครองได้เมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เองพวกเธอเองก็ถือว่ายังคงเป็นเต็งหนึ่งของการแข่งขันที่จะคว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองได้เหมือนเดิมนะเพราะว่าในใบรายชื่อที่ทางอิตาลีส่งมาก็ยังมีชื่อของเอโกนูด้วยนะครับรวมไปถึงหัวหน้าผู้สอนก็ยังเป็นคนเดิมนะครับคูริโอเวลัสโกก็เชื่อว่าอิตาลีปีนี้น่าจะเป็นทีมเต็งหนึ่งของการแข่งขันก็มีโอกาสที่พวกเธอจะมีลุ้นแชมป์ในปีนี้แต่ว่าก็ต้องดูแต่ละสนามมาเลยครับว่าการจัดตัวผู้เล่นการวางหมากแต่ละสัปดาห์เนี่ยทางทีมงานผู้สอนเขาจะวางโปรแกรมการแข่งขันยังไงบ้างนะครับโดยที่อิตาลีนะครับสัปดาห์แรกพวกเธอจะไปแข่งขันที่ประเทศบราซิลนะครับที่เมืองริโอเดจาเนโรนะครับโดยจะอยู่ในสายร่วมกันกับบราซิลเช็กเยอรมนีเกาหลีแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับผมต่อมาไปดูทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งเป็นรองแชมป์เก่าของปีที่แล้วกันบ้างนะครับปีที่แล้วญี่ปุ่นก็ถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับในการผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศรวมไปถึงนัดชิงก็สู้กับทางด้านของอิตาลีได้อย่างสุดยอดนะถึงแม้ว่าพวกเธอจะแพ้ไปแต่ก็สามารถเก็บเซตจากอิตาลีในนัดชิงชนะเลิศมาด้วยนะครับแต่ว่าปีนี้ทางด้านของญี่ปุ่นเองก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยแหละนะครับทั้งตัวของผู้เล่นนะครับที่โคกาซึนินะประกาศเลิกเล่นไปแล้วนะครับกัปตันทีมคนเก่าแล้วก็รวมถึงตัวของหัวหน้าผู้ฝึกสอนด้วยนะครับที่ปีนี้ได้เฟฮาดอักบาสนะครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับทีมชาติญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเฟฮาดอักบาสเคยมาอยู่กับญี่ปุ่นในช่วงประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะสองพันสิบแปด ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยนะตอนนั้นมาเป็นผู้ช่วยให้กับทางนากาดะคุมินะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเฟฮาดอักบาสก็ถือได้ว่าเก็บประสบการณ์มีวิชากล้าแกร่งแล้วแหละนะครับเคยคุมทีมชาติโครเอเชียคุมสโมสรในตุรกีนะฮะทีมวิต้านะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ เข้ามาคุมทีมชาติญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นการเข้ามาคุมเต็มตัวเลยรอดูผลงานแล้วกันนะครับสำหรับญี่ปุ่นในปีนี้ว่าจะเป็นยังไงนะโดยที่ญี่ปุ่นในสัปดาห์แรกนะครับพวกเธอจะแข่งขันที่แคนาดานะครับร่วมสายกับทางด้านของบัลแกเรียแคนาดาโดมินิกันเนเธอร์แลนด์แล้วก็เซอร์เบียนั่นเองนะครับผมต่อกันที่ทีมอันดับที่สามจากปีที่แล้วนะครับอย่างทางด้านของโปแลนด์นะครับซึ่งปีนี้โปแลนด์เองได้เป็นเจ้าภาพในรอบ final ด้วยนะครับปีที่แล้วพวกเธอเองก็ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะที่สามารถเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศนะครับรวมไปถึงได้อันดับที่สามของการแข่งขันด้วยการเอาชนะบราซิลในรอบชิงอันดับที่สามนะครับปีนี้ในรายชื่อของทางโปแลนด์นะครับก็ยังมีทางด้านของมักเดลาสตีเซียก็ยังเป็นตัวหลักให้กับทีมรวมไปถึงมาวินาสมาเชกด้วยแล้วก็บรรดาตัวผู้เล่นคนอื่นๆที่ชื่ออ่านยากๆนะฮะ <laughs> ยังเป็นประเทศที่ชื่ออ่านยากได้หลายคนนะฮะสำหรับตัวผู้เล่นที่เก่งๆของทีมนะฮะแล้วก็หัวหน้าผู้สอนก็นำมาโดยสเตฟานโนลาวารินีนะครับผลงานของโปแลนด์อาจจะเรียกว่ามีการทดลองตัวผู้เล่นเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันได้นะครับเพราะว่าพวกเธอเนี่ยเป็นเจ้าภาพในรอบชิงชนะเลิศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่พวกเธอจะอาจจะสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นในแต่ละสนามนะครับเพื่อทดลองระบบทดลองเกมการแข่งขันกันได้นะครับผมโดยที่โปแลนด์นะครับเกมการแข่งขันในสัปดาห์แรกเนี่ยพวกเธอจะไปเล่นที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนร่วมสายกับทางด้านของเบลเยียมจีนฝรั่งเศสไทยแล้วก็ตุรกีนั่นเองนะครับต่อกันที่อีกหนึ่งทีมนั่นก็คือบราซิลนะครับผมเป็นอีกหนึ่งชาติยักษ์ใหญ่ที่ลงเล่น VNL กันมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งก็คือปี สองพันสิบแปด เลยนะครับผมบราซิลเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผลงานในทุกๆสมัยทุกๆครั้งของการแข่งขัน VNL พวกเธอเข้ารอบรองชนะเลิศได้แทบจะเกือบทุกครั้งเลยนะครับ มีเพียงแค่ปี สองพันยี่สิบสาม นะที่พวกเธอไม่ผ่านก็ไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ แต่ว่าบราซิลเองก็ยังติดนิดนึงยังไม่สามารถคว้าแชมป์ในรายการ VNL ได้นะครับ คือแพ้ในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยสามสมัยติดเลยนะครับในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆพวกเธอก็เป็นเต็งหนึ่งนะ พวกเธอชนะทั้งหมด สิบสอง เกมนะครับในรอบแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมมากบราซิลในปีที่แล้ว แต่ว่าไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ไปครองได้รวมไปถึงสุดท้ายนะฮะท้ายสุดพวกเธอก็มาแพ้ให้กับโปแลนด์ในรอบชิงอันดับที่สามด้วยจบอันดับที่สี่ หลังจากยุครุ่งเรืองของบราซิลนะครับการคว้าแชมป์โอลิมปิกเกมสองสมัย สองพันแปด แล้วก็ สองพันสิบสอง มา สองพันสิบหก ก็ถือว่าพวกเธอยังตัวเต็มนะแต่การว่าปีนั้นไปแพ้ให้กับจีนเนาะหลังจากนั้นบราซิลก็มีการเปลี่ยนถ่ายตัวผู้เล่นมาเรื่อยๆแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เป็นตัวหลักของบราซิลก็แน่นอนนะครับเป็นกาบี้นะครับดาวตบตัวเก่งคนนี้นะครับแล้วก็ปีนี้ก็ยังคุมทัพมาโดยทางลุงโคเซ่นะครับโคเซ่โรเบโตกิมาเรสหรือว่าเซโรเบโตนะฮะก็รอดูผลงานของบราซิลในปีนี้ว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยในสัปดาห์แรกบราซิลจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับแข่งขันที่ริโอเดจาเนโรนะครับร่วมสายกับเช็กเยอรมนีอิตาลีเกาหลีแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับผมไปต่อกันที่อีกหนึ่งทีมนะครับทีมอันดับที่ห้าจากปีที่แล้วนั่นก็คือทางด้านของจีนนะครับจีนเนี่ยต้องบอกว่านับตั้งแต่การคว้าแชมป์โอลิมปิกเกม สองพันสิบหก เป็นต้นมานะครับพวกเธอก็ถือว่าอยู่ในจุด top ระดับ top ของโลกนะแต่ว่าพอในปีโอลิมปิกครั้งต่อมาคือประมาณสัก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยต้องบอกว่าจีนเองก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับผมก็โดยเฉพาะจริงเรื่องของอาการบาดเจ็บของจูถิงซึ่งเป็นดาวตบตัวเก่งแต่ว่าพอไม่มีจูถิงเนี่ยการว่าจีนก็ยัง มีผู้เล่นที่ยังไม่สามารถขึ้นมาเป็นตัวเก่งได้เท่ากับทางด้านของจูถิงนะโอเคมีหลี่หญิงหญิงนะครับหรือมีผู้เล่นคนอื่นที่ขึ้นมาแต่ในความรู้สึกผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าก็อาจจะยังทดแทนการมีอยู่ของจูถิงไม่ได้แล้วก็ตอนหลังจูถิงเองก็เรื่องของอาการบาดเจ็บมาด้วยนะครับมีปัญหาปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายมาด้วยเลยทำให้ตัวเธอเองปีนี้ก็ไม่มีชื่อติดทีมชาติจีนมาด้วยนะครับผมแล้วปีนี้เองก็มีการเปลี่ยนโค้ชมาด้วยแล้วก็ฟอร์มของจีนก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่เท่ากับปีที่พวกเธอได้แชมป์โอลิมปิกเนาะแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในบรรดาทีม top ๆของโลกกันอยู่นะครับผมโดยที่ปีแรกก็เข้าถึงอันดับห้าแล้วก็พวกเธอเคยเป็นรองแชมป์ของรายการนี้นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับเดี๋ยวเราติดตามผลงานของจีนแล้วกันนะครับว่าในปีนี้พวกเธอจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนโดยในสัปดาห์แรกนะครับจีนก็จะได้เป็นเจ้าภาพนะครับเล่นที่กรุงปักกิ่งนะฮะก็จะอยู่ร่วมสายกับเบลเยียมฝรั่งเศสโปแลนด์ไทยแล้วก็ตุรกีนะครับรวมไปถึงในสัปดาห์ที่สองด้วยจีนก็จะได้เป็นเจ้าภาพนะครับก็จะเล่นกันที่ฮ่องกงนั่นเองนะจีนก็เรียกว่ามีทุนทรัพย์ค่อนข้างเยอะสามารถเป็นเจ้าภาพได้หลายสนามแล้วก็เคยมีปีที่แบบว่าจีนเคยเป็นเจ้าภาพ VNL นะฮะในช่วงที่แบบยังเล่นห้าสนามมาอยู่จีนนี่เรียกว่ากวาดเป็นเจ้าภาพแทบจะทุกสนามเลยนะครับมีแบบออกไปเล่นแค่สนามเดียวเล่นต่างประเทศแค่สนามเดียวที่เหลือพวกเธอก็เก็บเรียบในการเป็นเจ้าภาพนะเพราะว่าจีนเนี่ยมีทั้งฮ่องกงมีทั้งมาเก๊าที่เขาไปเล่นเป็นประจำนะฮะจัดหนักจัดเต็มมากนะฮะสำหรับจีนในเรื่องของงบประมาณในการจัดการแข่งขันนะครับผมอ่ะทีมต่อมานะฮะนั่นก็คือทางด้านของตุรกีนั่นเองนะซึ่งตุรกีเองก็จะได้เป็นคู่เปิดสนามของ VNL ส่วนผลงานของทางตุรกีในปีที่แล้วนะครับผมพวกเธอก็จบการแข่งขันในอันดับที่หกนะครับปีที่แล้วถือว่าอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทั้งการแข่งขัน VNL รวมไปถึงในโอลิมปิกเกมนะที่พวกเธอไม่สามารถที่จะคว้าเหรียญรางวัลมาได้ซึ่งปีที่พีคของทางตุรกีนั่นก็คือปีแรกในการมาของดานิเอเล่ซานตาเรลี่นะครับโค้ชด้านนี้ในปี สองพันยี่สิบสามนะครับพวกเธอได้แชมป์ VNL รวมไปถึงได้แชมป์ยุโรปด้วยนะฮะแต่ว่าในปีที่แล้วก็ถือว่าโอเคคู่แข่งแต่ละทีมเขาก็พัฒนาฝีมือพัฒนาผลงานขึ้นมาทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมส่วนในปีนี้นะครับตุรกีเองก็ยังมีเมลิซาวากัสนะครับมีเอบราคาราคุตนะฮะรวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นๆด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือปีนี้ไม่มีเอดาเอเดมนะครับในการแข่งขัน VNL ปีนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนกัปตันทีมด้วยนะครับเป็นซิมเก้อากอสผู้เล่นตัวรับอิสระแต่หัวหน้าผู้สอนก็ยังเป็นคนเดิมนะครับนั่นก็คือทางด้านของดานิเอเล่ซานตาเรลี่โค้ชจากอิตาลีนั่นเองนะครับเราติดตามผลงานของทางตุรกีแล้วกันนะครับก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ที่น่ากลัวพอสมควรเหมือนกันนะโดยที่เกมการแข่งขันในสัปดาห์แรกนะครับผมทางด้านของตุรกีจะเล่นที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับร่วมสายกับเบลเยียมจีนฝรั่งเศสโปแลนด์แล้วก็ไทยแล้วก็นัดเปิดสนามเนี่ยพวกเธอจะลงสนามเจอกับฝรั่งเศสเป็นคู่แรกของศึก VNL ปีนี้เลยนะครับในเวลา สิบโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทยในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับผมต่อมานะครับไปดูกันที่ทีมชาติสหรัฐอเมริกากันมานะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่จบการแข่งขันโอลิมปิกเกมในปีที่แล้วนะครับเปลี่ยนแปลงที่ว่าก็คือการเปลี่ยนตัวของหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับหลังจากที่คาชิไลเนี่ยก็คุมทีมชาติสหรัฐอเมริกามาโอ้โหหลายปีนะครับตั้งแต่ช่วง สองพัน พันสิบสาม สองพันสิบสี่ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ทางคาชิไลเองก็ไปคุมทีมชายและก็สลับสับเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าคาชิไลเองก็เป็นเรียกว่าอดีตตำนานนักตบของทีมชาติสหรัฐอเมริกาได้เหรียญทองโอลิมปิกในฐานะนักกีฬาและก็โค้ชด้วยนะฮะซึ่งปีนี้อเมริกาก็เปลี่ยนโค้ชมาเป็นเอริกซาลิแวนก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตัวผู้เล่นของอเมริกาเขามีค่อนข้างเยอะนะครับผมก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ในแต่ละสัปดาห์อยู่แล้วนะครับซึ่งอเมริกาเองก็ก่อนหน้านี้เนี่ยในยุคของคาชิไลถ้าใครจำกันได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นทีมที่มีนักกีฬาสองทีมอยู่ในทีมเดียวนะครับคือแมตช์นี้เขาจะใช้ผู้เล่นชุดนี้และแมตช์ต่อไปเขาจะใช้ผู้เล่นชุดนี้คือสลับกันทุกๆเกมเลยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เรียกว่าไม่ขาดแคลนในเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วกันนะฮะแล้วก็คุณภาพของตัวผู้เล่นก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะฮะแต่ว่าในปีที่แล้วเนี่ยในศึก VNL พวกเธออาจจะผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็คือเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศแต่ว่าก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบตัดเชือกนะครับไม่ได้ลุ้นเหรียญรางวัลแต่ว่าในโอลิมปิกเกมอเมริกาเองก็ยังทำได้ดีนะครับเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ได้เหรียญเงินของการแข่งขันมาครองได้สำเร็จซึ่งก็ต้องรอดูว่าปีนี้ผลงานของทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชคนใหม่ผลงานของพวกเธอจะเป็นยังไงสำหรับสหรัฐอเมริกาเองในศึก VNL สองพันยี่สิบห้า นะครับสนามแรกพวกเธอจะแข่งขันกันที่ประเทศบราซิลนะครับโดยจะอยู่ร่วมสายกับบราซิลเช็กเยอรมนีอิตาลีเกาหลีต่อมาไปดูกันที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับปีที่แล้วเนี่ยพวกเธอจบการแข่งขันในอันดับที่เก้านะครับเนเธอร์แลนด์เองก็ยังคุมทัพมาโดยทางเฟลิกซ์คอลอฟสกี้นะครับเฮดโค้ชชาวเยอรมันนะครับแล้วก็มีผู้เล่นตัวหลักนะครับทางริสบรองกาดนะครับนิกาดาวเดโรเอลินดัมบริงนะครับรวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะก็เดี๋ยวเราติดตามผลงานของทางฮอลแลนด์นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นอีกหนึ่งชาติยักษ์ใหญ่ได้เล่นใน VNL ตลอดเลยนะซึ่งถึงแม้ว่าในการแข่งขัน VNL พวกเธออาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จถึงการลุ้นติดหนึ่งในสี่นะฮะแต่พวกเธอเคยเป็นแชมป์เวิลด์กรังด์ปรีนะฮะ ว่าเป็นปีม้ามืดนะฮะฮอลแลนด์นะฮะก็เป็นอดีตทีมยักษ์ใหญ่แล้วก็เป็นชาติที่ต้องบอกว่าอยู่ในระดับท็อปของโลกพอสมควรเหมือนกันนะครับช่วงหลังอาจจะตกไปบ้างแต่ตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาแล้วนะครับสำหรับทางเนเธอร์แลนด์โดยในสัปดาห์แรกของศึก VNL สองพันยี่สิบห้า นะครับเนเธอร์แลนด์เองก็จะได้ลงแข่งขันที่แคนาดานะครับร่วมสายกับบัลแกเรียแคนาดาโดมินิกันญี่ปุ่นแล้วก็เซอร์เบียนั่นเองนะครับต่อมานะครับไปดูกันที่ทีมชาติแคนาดากันมานะครับก็เป็นหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าตั้งแต่เลื่อนชั้นสู่การแข่งขันวอลเลย์บอล VNL พวกเธอก็ยังเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในระดับสูงระดับท็อปได้นะครับแต่ก็ยังเฉียดๆเนาะในการที่จะลุ้นเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายยังไม่เคยเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนะแต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาติที่ผลงานดีอย่างมากในช่วงหลังนะครับซึ่งปีนี้พวกเธอมีการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าน่าสนใจนะครับและในป้าป๋านะฮะจิโอวานนี่กูดิติเข้ามาคุมทีมนะป้าป๋านี่ไม่ได้คุมเซอร์เบียแล้วนะปีนี้ออกมาแล้วนะครับมาคุมทีมชาติแคนาดานะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเฮดโค้ชระดับตำนานนะฮะฝีมือสุดยอดมากนะฮะป้าป๋าย้ายมาคุมทีมชาติแคนาดานะครับส่วนโค้ชคนเก่าช n นอลวินเซอร์นี่ขยับขึ้นไปเป็นตำแหน่ง sport director หรือว่าผู้อำนวยการการกีฬาของทีมชาติแคนาดานั่นเองนะฮะเราดูผลงานของทางแคนาดาแล้วก็ป้าป๋ากูดิติแล้วกันนะฮะว่าปีนี้จะเป็นยังไงหลังจากที่คุมทีมชาติเซอร์เบียเองเนี่ยก็ผลงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะถือว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับผมส่วนในเกมการแข่งขันปีนี้นะครับของศึก VNL นะฮะแคนาดาเองจะได้เป็นเจ้าภาพในสนามแรกนะครับเล่นกับทางด้านของบัลแกเรียโดมินิกันญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์แล้วก็เซอร์เบียนั่นเองนะครับต่อกันที่อีกหนึ่งทีมทีมชาติโดมินิกันนะครับผลงานของพวกเธอในการแข่งขัน VNL ในปีที่แล้วนะครับจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบเอ็ดนะฮะซึ่งทางโดมินิกันเองก็เป็นอีกหนึ่งชาติเขาเรียกว่าเป็นจอมพเนจรนะครับไม่เคยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีหรือว่าในการแข่งขัน VNL เลยนะครับพวกเธอไปเยือนตลอด ไม่ขอเป็นเจ้าภาพเองนะอาจจะเรื่องของความพร้อมความพร้อมอะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยมีนะฮะเป็นอีกหนึ่งชาติยักษ์ใหญ่ที่ได้ขึ้นมาเล่น VNL อยู่เป็นประจำเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เป็น World Grand Prix อาจจะมีตกชั้นไปบ้างเลื่อนชั้นขึ้นมาบ้างตกลงไปบ้างนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่น VNL แทบจะทุกสมัยเลยแต่ว่าก็ยังไม่เคยผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับโดยทางด้านของโดมินิกันเองก็ยังคงคุมทัพมาโดยมาโกสคาเวียเกนะฮะหรือว่ามาโกสคาเวียกนะฮะโค้ชชาวบราซิลนะแล้วก็ตัวผู้เล่นมีมาร์ติเนสนำทีมนะฮะเราบอกว่ามีหลายมาร์ติเนสเลยเกินแล้วก็มีหลายกอนซาเลสด้วย <laughs> อัผลงานของทางโดมินิกันเองก็ถือว่ายังคงเป็นทีม top ทีมยักษ์ใหญ่ของการแข่งขัน VNL แล้วกันนะครับผมแล้วก็ปีที่แล้วพวกเธอได้ไปโอลิมปิกเกมด้วยนะครับก็ติดตามผลงานของทางโดมินิกันกันได้โดยในสัปดาห์แรกนะครับเจ้าของฉายา Queen of Caribbean นะฮะก็จะอยู่ในสายเดียวกันกับทางด้านของบัลแกเรียแคนาดา ญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์แล้วก็เซอร์เบียนั่นเองนะครับต่อกันที่อีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่นะครับผมนั่นก็คือทีมชาติเซอร์เบียนั่นเองนะครับเซอร์เบียผลงานในปีที่แล้วอาจจะไม่ค่อยดีนะจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบสอง ในยุคของป้าป๋ากุเดติที่ทำเอาไว้นะครับผมอาจจะปีนี้เขาเรียกว่าได้ตำนานคืนถิ่นนะครับโซรันเทอร์ซิสกลับมาคุมทีมชาติเซอร์เบียอีกครั้งนะครับก็เป็นโค้ชที่เรียกว่าพาเซอร์เบียประสบความสำเร็จสูงที่สุดนะครับได้เหรียญโอลิมปิกแล้วก็ผลงานต่างๆนานาของทางเซอร์เบียก็มาในยุคจากทางด้านของโซรันเทอร์ซิสนี่แหละรวมไปถึงตัวผู้เล่นอย่างเทียนาบอสโควิชก็มีชื่อลงสนามในการแข่งขันด้วยแต่ว่าต้องรอดูว่าเซอร์เบียจะใช้บอสโควิชตั้งแต่สนามแรกๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าในยุคของป้าป๋ากุเดติบอสโควิชมาช้าไปนิดนึงนะฮะในแต่ละสัปดาห์เลยทำให้ไม่ได้เข้าไปเล่นในรอบ final นะครับผมยาวนานเลยก็เดี๋ยวรอดูผลงานของทางเซอร์เบียนะครับว่าพวกเธอจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนในศึก VNL สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นะครับเซอร์เบียสัปดาห์แรกนะครับจะเล่นที่แคนาดานะครับร่วมสายกับบัลแกเรียแคนาดาโดมินิกันญี่ปุ่นแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับเอามานะครับไปดูกันที่ทีมชาติเยอรมันกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาติยักษ์ใหญ่ในยุโรปปีที่แล้วเยอรมันเองก็ไม่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ final ของศึก VNL นะครับแต่ว่าพวกเธอเองเคยเข้าไปเล่นในรอบ final ของศึก VNL มาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ผลงานที่ดีที่สุดของเยอรมันนะครับก็คือการจบอันดับที่แปดในรอบ final เมื่อปี สองพันยี่สิบสามนั่นแหละทีนี้เยอรมันเองก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวของหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับผมเคยมียุคที่โค้ชอีทเฮดนักกีฬานะฮะอย่างลุงวิตานเฮเนนนะฮะแต่ตอนนี้ลุงวิตานเฮเนนไปอยู่ประเทศจีนและปีที่แล้วนี่เขาใช้โค้ชอเล็กซานเดอร์ไวเบลนะฮะส่วนปีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเชซาเล่จูริโอเบโกลีนะครับโค้ชชาวอิตาลีนะฮะซึ่งก็เป็นโค้ชที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะฮะเคยคุมทีมชาติอิตาลีนะฮะในชุด VNL นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชุดช่วง bubble นะฮะที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพที่เมืองริบินีนะครับเคยคุมทีมชาติสวีเดนฤดูกาลหน้าเนี่ยเจ้าตัวจะย้ายไปคุมทีมไดนาวิทที่ตุรกีด้วยนะฮะได้เข้ามาคุมทีมใหญ่ด้วยนะฮะคราวนี้เราดูผลงานของทางเยอรมนีในปีนี้ว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยที่เยอรมนีนะครับในสัปดาห์ที่หนึ่ง พวกเธอจะลงสนามแข่งขันกันที่ประเทศบราซิลนะครับ อยู่ร่วมสายกับบราซิล เช็กอิตาลี เกาหลี แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ ไปต่อกันที่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมเจ้าภาพโอลิมปิกเกมในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่น VNL ก็คือเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละ ปี สอง พันยี่สิบสี่ นะครับผมเรื่องของฝรั่งเศสเนี่ยผมอาจจะความรู้เขาเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าตัวผู้เล่นของฝรั่งเศสนี่สวยหลายคนนะครับโดยฝรั่งเศสนะครับคุมทีมโดยเซซ่าเอนาเดสกอนซาเลสนะครับปีนี้ชื่อคุ้นๆนะฮะคนนี้เคยเป็นอดีตเฮดโค้ชของทีมชาติเกาหลีนั่นเองนะครับผมก็ได้เข้ามาคุมทีมชาติฝรั่งเศสในปีนี้นะครับโดยผลงานของฝรั่งเศสในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพวกเธอจบในอันดับที่ สิบสี่ นะครับด้วยผลงานชนะ สอง แพ้ สิบ นะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับผลงานของทางฝรั่งเศสปีนี้ว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโดยที่ในรอบแรกเนี่ยฝรั่งเศสจะเล่นที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับอยู่ร่วมสายกับเบลเยียมจีนโปแลนด์ไทยแล้วก็ตุรกีแล้วก็จะได้เจอทีมชาติไทยด้วยในสัปดาห์แรกนะครับผมต่อมาก็ไปดูกันที่ทีมชาติเกาหลีนะครับผมซึ่งทีมชาติเกาหลีเองแน่นอนนะครับรับตั้งแต่หมดยุคของพี่คิมคิมยองคยองตั้งแต่โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบเอ็ด เกาหลีก็อาจจะผลงานไม่ค่อยดีมากนักนะครับตอนนี้คือเจอทีมไหนก็แพ้ได้หมดนะครับแม้แต่การเจอกับเวียดนามนะฮะเจอกับเกาหลีเหนือเพื่อนบ้านยังเหนื่อยเลยนะฮะในช่วงหลังแล้วก็การอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าอันนั้นอาจไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่นะก็เป็นทางด้านของทีมออลสตาร์ของโคโววิลิก็แพ้กับทีมไทยไปนะฮะหนึ่งต่อสามเซตแล้วก็ปีนี้เกาหลีเองก็ยังคงใช้โค้ชต่างชาติคนเดิมนะครับเฟร์นันโดฮาเวียโมราเอสโลเปสนะครับเป็นโค้ชจากเปอร์โตริโกนะครับคุมทีมต่อเนื่องเป็นปีที่สองนะครับเกาหลีปีที่แล้วเนี่ยถือแม้ว่าอาจจะผลงานไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ยังมีเกมที่เซอร์ไพรส์นะครับเอาชนะทีมชาติไทยไปได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกปีที่แล้วนะฮะที่ปลดล็อกไม่ชนะใน VNL มาโอ้เกือบ สามสิบ แมตช์นะฮะพวกเธอชนะได้ปีที่แล้วเป็นครั้งแรกก็ชนะทีมไทยนี่แหละก็เราดูว่าปีนี้การเข้ามาคุมทีมเป็นปีที่สองของโค้ชชาวเปอร์โตริกันเนี่ยจะสามารถพาทีมเกาหลีทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนในศึก VNL แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าพวกเธอเองเป็นทีมเต็งจ๋าแล้วครับที่จะตกชั้นในปีนี้เพราะว่าผลงานในช่วง สองสาม ปีหลังไม่ค่อยดีนะครับสำหรับทางด้านของเกาหลีก็เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีหนึ่งโดยทางด้านของเกาหลีนะครับสัปดาห์แรกจะเล่นที่บราซิลนะครับไปไกลเลยทีเดียวนะครับอยู่ร่วมสายกับทางด้านของบราซิลเช็กเยอรมนีอิตาลีแล้วก็สหรัฐอเมริกาหนักๆทั้งนั้นนะฮะตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยนะก็ติดตามดูผลงานของทางเกาหลีกันได้ในปีนี้นะครับผมไปต่อกันที่บัลแกเรียกันบ้างนะครับทีมที่ได้ขึ้นมาเล่น VNL นะครับแทนที่ของรัสเซียนะครับหลังจากที่รัสเซียโดนแบนไปปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็เป็นทางด้านของบัลแกเรียที่ได้มาเล่นใน VNL แทนพวกเธอก็ผลงานเรียกว่าทีมท้ายตารางก็ว่าได้นะครับเคยตกชั้นไปด้วยนะครับจากปี สองพันสิบเก้า บัลแกเรียเองเล่นใน VNL ครั้งแรกก็คือปี สองพันสิบเก้า ปีนั้นขึ้นมาปุ๊บก็ตกชั้นเลยนะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบหก เป็นอันดับสุดท้ายก็จริงนะแต่ว่าปีที่แล้วไม่มีการตกชั้นนะครับบัลแกเรียก็ก็เลยยังคงได้ทำการแข่งขันกันต่อในปีนี้นะครับผมส่วนในสัปดาห์แรกนะครับบัลแกเรียจะได้เล่นที่แคนาดานะครับร่วมสายกับแคนาดาเจ้าภาพโดมินิกันญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์และก็เซอร์เบียนะครับผมแล้วก็ไปดูน้องใหม่นะครับสองทีมน้องใหม่ของการแข่งขัน VNL ในปีนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ทางด้านของทีมชาติเช็กนะครับซึ่งก็เป็นแชมป์จากรายการ Challenger ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเรียกว่าเป็นปีสุดท้ายนะครับที่มีการแข่งขัน Challenger ครับแล้วก็เป็นทางด้านของเช็กที่ได้แชมป์นะครับเอาชนะเปอร์โตริโกไปได้ใน รอบชิงชนะเลิศแล้วก็รอบรองเนี่ยชนะเวียดนามมาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวกเธอเนี่ยเข้ามาเล่นใน VNL เป็นครั้งแรกด้วยก็เดี๋ยวรอดูว่าผลงานของพวกเธอจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วโดยที่เช็คเนี่ยสัปดาห์แรกพวกเธอจะแข่งขันที่บราซิลนะครับร่วมสายกับบราซิลเจ้าภาพเยอรมนีอิตาลีเกาหลีแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับทีมสุดท้ายก็ถือว่าเป็นทีมน้องใหม่หน้าเก่านั่นก็คือทางด้านของเบลเยียมนั่นเองนะครับโดยเบลเยียมปีนี้ก็ใช้ทางด้านของคริสวัสนิกนะครับเป็นโค้ชชาวเบลเยียมนี่แหละขึ้นมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับซึ่งจริงทางคริสวัสนิกก็เป็นเฮดโค้ชให้กับเบลเยียมมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับแล้วก็ปีที่แล้วพวกเธอได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกเชลเลนเจอร์ครับแต่ว่าไม่ได้ส่งตัวหลักไปเล่นเนาะไปแพ้ให้กับทางด้านของเวียดนามในรอบชิงอันดับที่สามด้วยนะครับแต่ว่าด้วยอันดับโลกเบลเยียมก็ได้สิทธิ์เข้ามาเล่นใน VNL อยู่แล้วนะครับโดยที่เบลเยียมเองเนี่ยเคยลงเล่นใน VNL ครั้งล่าสุดก็คือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าปีนั้นพวกเธอตกชั้นนะแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ได้เล่นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ไปคัดเลือกนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยพวกเธอได้กลับมาสู่การแข่งขัน VNL อีกครั้งหนึ่งนะผลงานที่ดีที่สุดของเบลเยียมคือการจบอันดับที่เจ็ดนั่นเองนะฮะแต่ว่าปีนั้นเนี่ยยังไม่ได้เอาแปดทีมไปเล่นในรอบสุดท้ายนะเพราะอันดับ หนึ่งถึงหก เบลเยียมได้ที่เจ็ดเลยไม่ได้ไปรอบสุดท้ายนะครับก็กลับมาแล้วนะครับตอนนี้เบลเยียมก็นำทีมมาโดยบิสเฮอร์บอตนะฮะดาวตบตัวเก่งนะตัวเล็กๆแต่ตีหนักเหลือเกินก็เดี๋ยวรอดูผลงานของทางเบลเยียมในปีนี้นะฮะว่าพวกเธอจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีมากน้อยแค่ไหนในศึก VNL สองพันยี่สิบห้า นะครับสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับเบลเยียมจะไปเล่นกันที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับร่วมสายกับจีนฝรั่งเศสโปแลนด์ไทยแล้วก็ตุรกีแล้วก็จะเจอกับทีมชาติไทยในการแข่งขัน VNL สัปดาห์แรกด้วยนะครับผมอ่ะนี่ก็คือทั้งหมด สิบเจ็ด ทีมนะครับผมที่จะแข่งขันในศึก VNL ส่วนทีมชาติไทยก็เอาพูดถึงสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมผลงานของดีที่สุดก็คือการจบในอันดับที่แปดของการแข่งขัน VNL นะครับก็คือในปี สองพันยี่สิบสอง ว่า สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราได้เข้าไปเล่นด้วยผลงานของเรานะครับเราชนะได้หลายเกมในในปีนั้นแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นในรอบ final ก่อนที่จะจบในอันดับที่แปดของรายการนะครับขณะที่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเขาเราได้เข้าไปเล่นในฐานะเจ้าภาพนะครับแล้วก็แพ้ให้กับบราซิลในรอบก่อนรองชนะเลิศนั่นแหละก็เลยจบการแข่งขันในอันดับที่แปดนะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยสองครั้งในการแข่งขัน VNL นะครับผมแล้วก็ปีนี้อย่างที่ทราบกันว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงตัวของหัวหน้าผู้สอนนะครับเป็นโค้ชออสกิติพงษ์รัชตาเกรียงไกรกลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็การแข่งขันในแต่ละสัปดาห์นะครับสัปดาห์แรกไทยจะไปเล่นที่กรุงปักกิ่งนะครับประเทศจีนสัปดาห์ที่สองเราจะไปที่ฮ่องกงสัปดาห์ที่สามเราจะไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเป็นครั้งแรกของไทยด้วยที่จะได้ไปเล่นที่สหรัฐอเมริกาในการแข่งขัน VNL นั่นเองนะฮะนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของทั้งหมด สิบแปด ทีมที่จะแข่งขันในศึก VNL ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับส่วนเรื่องของทีมเต็งนะครับผมอย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเว็บไซต์เสี่ยงดวงในต่างประเทศนี่ยกให้ใครเป็นทีมเต็งหนึ่งของการแข่งขันนะครับผมซึ่งที่เรียกว่าทีมอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองทีมเต็งหนึ่งเต็งสองเนี่ยต้องว่าไม่ห่างกันมากนะครับโดยหลายๆที่นะครับยกให้อิตาลีเป็นเต็งหนึ่งของการแข่งขันนะครับผมโดยที่มีอัตราจ่ายที่แทงหนึ่งจ่าย สองจุดเก้า นะฮะ <laughs> ขณะที่เต็งสองนี่เป็นทางด้านของบราซิลนะครับก็คือแทงสองจ่ายสามนะครับเป็นสองทีมที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีในเรื่องของอัตราต่อรองนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นทีมที่เรียกว่าทีมเต็งสามแล้วกันนะครับเป็นทางด้านของตุรกีแล้วก็ทางด้านของเซอร์เบียนะครับเว็บไซต์เสี่ยงดวงต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์เช่นเดียวกันขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเต็งสี่ของการแข่งขันเรื่องของอัตราต่อรองนี่คือแทงหนึ่งจ่ายสิบห้าเลยทีเดียวนะครับขณะที่ทีมจีนกับโปแลนด์นะครับเรียกว่าเป็นอันดับใกล้เคียงกันนะครับก็แทงหนึ่งจ่ายสิบแปดนะครับผมขณะที่ทีม Ranking ท้ายตารางนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นทีมหนีตกชั้นนะทีมท้ายตารางที่มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์แล้วกันนะครับก็เรียกว่าเป็นเต็งบ๊วยของการแข่งขันนะครับเว็บไซต์ที่เป็นสปอนเซอร์ของ Volleyball World เนี่ยยกให้กับแคนาดาเยอรมันเกาหลีเช็กเบลเยียมไทยบัลแกเรียแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกว่าอันดับใกล้ๆกันนะครับก็คือแทงหนึ่งจ่ายร้อยนะครับว่าจะเป็นแชมป์นะครับถือว่าเป็นทีมเต็งบ๊วยแล้วกันขณะที่เว็บไซต์อีกหนึ่งเว็บเนี่ยผมไม่พูดชื่อแล้วกันนะฮะเป็นเว็บไซต์ของอังกฤษเองเขาบอกว่าบัลแกเรียฝรั่งเศสเช็กแล้วก็ไทยเนี่ยเป็นสี่ทีมที่มีเต็งลุ้นแชมป์ยากมากก็คือแทงหนึ่งจ่ายสามร้อยนะครับขณะที่เบลเยียมเนี่ยแทงหนึ่งจ่ายหกร้อยนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะมากส่วนทีมที่หนักที่สุดนะครับที่เว็บไซต์เขามองว่าโอกาสจะเป็นแชมป์ยากที่สุดนั่นก็คือเกาหลีแทงหนึ่งจ่าย หนึ่งพัน นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าเกาหลีก็สุ่มเสี่ยงที่จะมีโอกาสตกชั้นมากที่สุดในมุมมองของเว็บไซต์เสี่ยงดวงของต่างประเทศนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทีมไทยมีโอกาสจะตกชั้นถามว่ามีไหมก็มีเหมือนกันนะครับผมคือทีมไทยก็เป็นโซนๆท้ายตารางนะครับไม่แปลกที่เว็บไซต์ลงทุนในต่างประเทศเขาจะมองว่าทีมไทยมีโอกาสจะตกชั้นเพราะว่าผลงานของเราในช่วงหลังก็ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับปีที่เราชนะแค่สามเกมเท่านั้นเองแต่ทีนี้ชนะก็ต้องมารอดูผลงานในสนามนะครับอันนี้ก็เป็นแค่อัตราต่อรองที่ทางฝรั่งเขามองกันมาส่วนโปรแกรมการแข่งขันเนาะในนัดเปิดสนามเมื่อวานนี้ผมก็แจ้งให้ทราบไปแล้วเดี๋ยวมาติดตามอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดแรกของศึก VNL สองพันยี่สิบห้า นะครับจะเริ่มแข่งขันในวันที่สี่มิถุนายนนะครับผมก็จะมีฝรั่งเศสเจอกับตุรกีเป็นคู่แรกนะครับ สิบโมงครึ่งนะแล้วก็ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับผมแฟนๆวอลเลย์บอลติดตามชมกันถ่ายทอดสดกันได้นะครับผ่านทาง volleyball world dot ที วี นะครับไม่มีถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีประเทศไทยนะครับรับชมกันทางออนไลน์เท่านั้นนะครับก็ติดตามกันได้สำหรับศึก VNL สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ